มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยอ่ะทำไมกลายเป็นแหล่งมลพิษที่รุนแรงที่สุด อยากจะฝากถึงรัฐบาลนะครับว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันเนี่ย กากแคดเมียมที่อันตรายหายจากจังหวัดตากได้อย่างไร ถ้าเกิดว่าคำนวณง่ายๆ ต้องใช้รถสิบล้อบรรทุกคันละ ยี่สิบห้า ตันใช่ไหม หกร้อย เที่ยว เดินทางจากตากมาถึงกรุงเทพมาถึงสมุทรสมุทรสาครมาถึงชลบุรี เป็นไปได้ยังไงที่ผ่านหูผ่านตา ตรงนี้รัฐต้องตอบ วันนี้ไม่มีคำตอบเลย เท่านั้นไม่พอนะครับ มาตรการเร่งด่วนในการให้ความรู้ประชาชนยังไม่เห็นเลย วันนี้คนยังไม่รู้เลยว่าภัยแคดเมียมเป็นยังไง ผมให้ความรู้ชาวบ้านไปว่าสำหรับชาวบ้านหรือเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกวิงเวียนหรืออาเจียนเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นไข้หวัดหรืออะไรเลย ไปหาหมอดีที่สุด แล้วก็ที่มันยากคืออันตรายจากแคดเมียมเนี่ยมันไม่รู้ทันที มันต้องเก็บ นะครับตัวอย่าง และที่เจือปนไปในห้องปฏิบัติการ